สวัสดีครับ ชื่อเบนนะครับ เป็น zookeeper อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ ทำหน้าที่ดูแลฮิปโป สล็อต คาปิบาร่า แล้วก็ฮิปโปใหญ่ด้วยครับผม ก็ไม่คิดว่าเป็นมือทองนะก็ทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ก็เหมือนเราเล่นกับสัตว์แล้วก็เอาไปลงครับ แล้วก็คนก็ไปตั้งเอาว่าเราเป็นนักปั้นมือทอง ก็ดีใจครับว่าที่ที่คนชอบครับผมถ้าเมื่อก่อนวันธรรมดาก็จะประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ห้าพันถึงหกพัน วันธรรมดานะครับ แล้วก็วันหยุดก็จะเป็นหมื่นนะครับ จากเมื่อก่อนวันหยุดก็สี่ห้าพัน ตอนนี้เป็นหมื่นครับสำหรับหมูเด้งไม่มีนะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปปลุกเขามาเพื่อให้เขาตื่นมาโชว์นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นเขานอน มีแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับที่เห็นเขาตื่น ก็แล้วแต่จังหวะนะครับ ใครจะไปเจอตอนตื่นตอนนอนก็อันนี้ก็แล้วแต่เขา เพราะเราไม่ไม่มีการปลุกเขาขึ้นมาโชว์เลย แล้วแต่พฤติกรรมตามธรรมชาติของเขาเลยครับก็น่าจะเป็นความน่ารักของน้องครับ แล้วก็บวกกับนักท่องเที่ยวมาเห็น แล้วก็ถ่ายภาพน้องไปลงตามโซเชียลของตัวเองครับ แล้วมันก็กระจายไปเหมือนแบบเป็นคลิปธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวถ่ายได้อะไรเงี้ยครับ เป็นมีมเป็นอะไร มันก็เลยกระจายไปทั่วโลกเลยอันนี้เป็นชื่อจากแฟนเพจครับ ตั้งขึ้นมามีหมูเด้งคัดเลือกมาแล้วก็หมูแดง แล้วก็หมูสับ แล้วก็เอาสามชื่อนี้มาโหวตครับ ก็หมูเด้งก็ชนะโหวตเอาจริงๆก็คือเวลาผมเลี้ยงสัตว์ตัวไหนผมก็จะไปเล่นกับเขาแล้วก็ถ่ายลงโซเชียลอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวก็จะมีสัตว์มาเพิ่มอีกสองตัวก็คือสล็อต ก็เดี๋ยวก็มีแผนว่าเดี๋ยวก็จะไปเล่นกับสล็อตต่อไม่ครับ ไม่ ไม่ได้ เพราะว่าความน่ารักของแต่ละชนิดมันจะถูกความชอบของคนไม่เหมือนกันครับ อย่างฮิปโปมันอาจจะถูกจริตคนมากก็คนก็เลยชอบครับ อ่า อย่างเป็นสล็อตอาจจะเป็นคนส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ อันดับแรกเลยเราสร้างความคุ้นเคยเขาก่อนครับก่อนที่ผมจะทำได้ขนาดนี้ผมก็ต้องเลี้ยงเขามาเป็นระยะเวลาแปดปีครับเลี้ยงแม่เขามา ซึ่งพอแม่เขาไว้ใจแล้วเราก็ สามารถเล่นกับเขาได้มันก็เลยได้ภาพออกมาที่แบบใกล้ชิดแล้วก็น่ารักอะครับซึ่งถ้าแบบเราไม่ได้คุ้นเคยเขาแล้วอยู่ดีเข้าไปเล่นเลยมันก็จะ เราก็จะไม่กล้า เขาก็จะไม่ให้เราเข้าไปด้วยอะไรอย่างนี้ ก็เราก็มีข้อห้ามมีมาตรฐานการเที่ยวอยู่แล้วนะครับก็คือ ดูอย่างเดียวครับจุดไหนป้อนอาหารได้ก็ป้อนได้จุดไหนป้อนไม่ได้ก็คือดูอย่างเดียวน้องนอนก็ให้น้องนอนไปกลับมาดูใหม่ได้ไปดูสัตว์อื่นก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาดูใหม่แล้วก็ แบบว่า สิ่งที่ไม่ควรทำเลยคือไม่รบกวนน้องครับไม่ส่งเสียงดังไม่เอาของปาไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีครับทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วอะไรดีไม่ดีนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับผม